ระเบิดพลังครั้งใหม่ ไปกับ Pegasus Blast พลังโจมตี สอง เท่า TakaraTomy ส่งม้าใหม่มาแรง จะม้ามืดหรือเปล่า
แต่ก่อนจะฟังทุบ Beyblade บนหน้าจอสองครั้งเบาๆ แล้วก็มา เดี๋ยวเล่าให้ฟัง
ที่แน่ ๆ ราคาน่ารักกว่าเจ้าตัวลูกคุณหนูหลานคุณนาย อย่างเอโรเปกาซัสตัวตึง ห้า ใบเทา ตัวใหม่ ราคาน่าจะวิ่งอยู่ที่ สอง ใบแดงบวก หนึ่ง ม่วง แต่เห็นราคาแบบนี้ Pegasus Blast ไม่ใช่ Beyblade แบบธรรมดา แต่มาพร้อมกับกลไกสุดที่จะทำให้พลังของชาว Blader เพิ่มขึ้นถึง สอง เท่า จะบ้า เอาจริงตอนตัวแมงป่อง ปรับโหมดโจมตีป้องกันป้องกันโจมตี ก็สะเทือนวงการสนามไปพักหนึ่ง แต่ Pegasus Blast จะมาโชว์พลัง เพิ่มขึ้นเป็น สอง เท่า ด้วยระบบแกนหมุนเปลี่ยนรูป เพราะเมื่อ Beyblade ของคุณหมุนด้วยความเร็วสูง มันจะสร้างแรงเหวี่ยง หนีจากจุดศูนย์กลางทำให้ปลายแกนหมุนเกิดการเปลี่ยนแปลงรูปทรง เพิ่มพื้นที่สัมผัส และสร้างพลังโจมตี ที่รุนแรงยิ่งขึ้น และที่น่าตื่นเต้นไปกว่านี้ คือเมื่อพลังงานเริ่มลดลง stamina แทบจะไม่มี Beyblade จะเกิดการเร่งความเร็ว เป็นครั้งที่ สองทำให้เกิดการระเบิดพลังอีกครั้งในช่วงท้ายของการต่อสู้ เรียกได้ว่า Pegasus Blast จะเป็นกุญแจสู่ชัยชนะในสนามต่อจากนี้ สายกลยุทธ์ สายแต่งก็ไม่ควรพลาด เพราะ Pegasus Blast มาพร้อมกับชิ้นส่วนที่สามารถปรับแต่งได้ ไม่ว่าจะเป็นวงแหวน Pegasus Blast Combo A และ ที อาร์ สร้างพลังเทอร์โบให้คุณเหนือกว่าคู่แข่ง อดทนรอกันอีกนิดเดียวอยากจะรู้แล้วว่า Pegasus Blast จะพลิกโฉมการโจมตี แล้วพาพวกเราชาว Blader ก้าวขึ้นสู่จุดสูงสุด ระเบิดพลังในสนามได้มากน้อยแค่ไหน ชาว Blader เห็นรายละเอียดสุดขี้โม้ที่ TakaraTomy ประกาศออกมา แล้วคิดว่ายังไง ลองบอกให้ด็อกเตอร์ฟังหน่อย